สบายดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกทุกท่านครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้ลุงแม็กอยู่จังหวัดอยุธยาครับ มาทำงานครับพี่น้อง ขณะนี้เวลาหกโมงเช้านะครับ พาชมบรรยากาศเมืองอยุธยานะครับ <laughs> แต่ว่าเป็นโซนของสถานที่ท่องเที่ยวดอกครับ เป็นโซนของอุตสาหกรรมครับ เรียกว่าโรจนะนะ เดี๋ยวลุงแม็กมาทำงานครับผม ก็อยู่อยุธยาอยู่สอง สองมื้อหนึ่งคืนครับ นอนคืนนี้แล้ว มื้อนี้ก็จะเดินทางเข้ากรุงเทพมหานครครับ เพื่อไปทำงานอยู่กรุงเทพมหานคร อยู่ประมาณสองคืน สองมื้อสองคืนนะครับ วันศุกร์ก็จะเดินทางกลับแล้วล่ะครับผม นี่ก็ภาพบรรยากาศของช่วงเวลาหกโมงเช้าของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เป็นโซนโรจนะนะครับ เป็นเขตอุตสาหกรรม ไม่ใช่เขต ท่องเที่ยว ไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวนะครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องมาอย่างชมบรรยากาศ ตอนเช้าๆนะครับ ในเขตโรจนะ หรือนิคมอุตสาหกรรมนะครับ อันนี้ผู้คนก็กำลังจะไปทำงานครับ มีรถรับส่งครับ รถ รถรับส่งไปโรงงานครับผมครับ พนักงานไป ไปทำงานนะครับนี่ครับ พนักงานไปทำงานโรงงานครับ อยู่บริษัทของโรงงานในเขตอุตสาหกรรมนะครับ โอ้ เขาเจ้าก็ติดไฟสวยงามนะครับพี่น้อง เขาเจ้ามีงานอย่างเนาะ เมื่อคืนมีเสียงหมอลำไหม เสียงหมอลำดนตรีบุ่ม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 โอ้ยเป็นตะมวนครับเลยแล้วลุงแม็กสิพาย่างไปเที่ยว ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ เป็นเขตอุตสาหกรรมนะครับ เขตโรงงานอุตสาหกรรมครับพี่น้อง โซนนี้ครับ ว่าเป็นเขต การท่องเที่ยวนะครับ ก็ได้เริ่มเที่ยวเข้ามาในเมืองเที่ยหนึ่งแหละครับพี่น้อง เป็นปีพุ่นละ <laughs> อันนี้ก็เป็นรถโรงงานครับ รถโรงงานรับส่งพนักงานไปโรงงานครับอ่าราชาอินเตอร์กรุ๊ป อันนี้ก็รถรับส่งพนักงานไปโรงงานด้วยกันครับพี่น้องครับ เดี๋ยวลุงแม็กพาย่างเที่ยวเล่นนะครับเนาะตอนเช้าๆถือว่าออกกำลังกายไปนะอากาศก็เย็นสบายดีครับผม อากาศเย็นสบายดีอยู่ บ่ร้อน ลุงแม็กพาเดินเที่ยวครับพาเดินเที่ยวเที่ยวเล่นออกกำลังกายครับพี่น้อง รอรอเข้างานครับรอเข้างาน เข้างาน สองโมงครับ มื้อนี้ก็ทำงานอยู่ อยุธยาอยู่สองมื้อครับมื้อวานกับมื้อนี้ แล้วก็ประมาณบ่ายสามครับลุงแม็กก็จะเดินทางเข้ากรุงเทพมหานครนะครับผม ก็ไปทำงานอยู่กรุงเทพมหานครอยู่ประมาณ มื้อเกือบสองมื้อแหละครับก็จะเดินทางกลับมาอีกจังหวัดหนึ่งนะครับ จังหวัดปราจีนแล้วก็จะเดินทางกลับบ้านในวันศุกร์ก็จะถึงบ้านก็ประมาณวันศุกร์แหละครับพี่น้อง นะครับ แม้ว่าจะเดินนะครับพนักงานเพิ่นไปโรงงานครับผม พนักงานเพิ่นไปโรงงาน ส่วนนั้นเป็นรถรับส่งของรถรับส่งพนักงานครับ ลุงแม็กสิให้เบิ่งรถ รับส่งพนักงานครับผมนี่ครับรถรับส่งพนักงาน พนักงานเข้าโรงงานครับเพิ่นไปทำงานแต่เช้าเนาะ อ่ะ นะครับไปทำงานแต่เช้าครับ หกโมงเพิ่นก็ไปทำงานแล้วครับ นี่ครับ นี่ก็คือรถรับส่งพนักงานเข้าโรงงานครับพี่น้อง โรงงานเพราะว่าตรงนี้มันเป็นเขต เขตอุตสาหกรรมเนาะเนี่ยลุงแม็กสิเข้าโรงงานนี่แหละครับ อีกจักหน้อยเนี่ยครับรอทีมงานตื่นขึ้นลุงแม็กก็สิเข้าไปโรงงานครับ บอกบ่ได้นะว่าเป็นโรงงานหยังเนาะ นี่อีกคันหนึ่งครับโอ้หลายครับพวกเราครับมีแต่รถโรงงานทั้งนั้นเลยครับ รถ รถรับส่ง คนงานหรือพนักงานเข้าบริษัทครับเข้าโรงงานเออ รถบัสคันใหญ่ๆนะครับ อ๋อพุ่นล่ะครับมีแต่รถพนักงานรับส่งเข้าโรงงานช่วงนี้คนรีบเร่งเข้าทำงานครับ อ่านะครับเนาะ นี่แหละครับ ตอนเช้าของเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับในเขตโรงงานอุตสาหกรรมหรือเขต อ่าโรจนะหรือเปล่า <laughs> นะครับเขตอุตสาหกรรมนะครับผม เพราะว่าในอยุธยานี่ก็มีโรงงานหลายครับบ่ว่าจะเป็นเอ่อโรงงาน เอ่อของบริษัทต่างๆนะครับพี่น้องนะ เดี๋ยวลุงแม็กก็จะว่าว่าจะมาสั่งอาหารร้านนี้ เขาไปไว้ถ้ากินนะครับ สั่งกับข้าวร้านนี้กันมีอาหารหยังแหน่เนาะนี่ อ่าหนึ่งนี่มีอาหาร ตามสั่งนะครับ ลุงแม็กก็จะ อืม ให้พี่น้องชมบรรยากาศทั่วๆไปสักนิดหนึ่งก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ ลุงแม็กก็จะขอจบบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับการชมคลิปลุงแม็กสำหรับการติดตามสำหรับการให้กำลังใจทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ